ข่าวใหญ่นะสิครับ โอ้โห ข่าวใหญ่ ข่าวใหญ่เลย แจ๊ะออกมาขอโทษแล้วครับ แจ๊ะออกมาขอโทษแล้วครับ ออกมาโลกสวยออกมาแสดงอีกแล้วสิครับ เป็นการแสดงครั้งยิ่งใหญ่ของแจ๊ะ แจ๊ะได้ออกมาขอโทษแล้วสิครับนะ ในไลฟ์สดเมื่อกี้นี้ ได้เข้าไปสังเกตการณ์อยู่ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวจระเข้คงเอามาลงให้ฟรีได้ดูกัน อ่ะ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ล่าสุดครับทุกท่านครับ อีแจ๊ะออกมาขอโทษแล้วครับ ในไลฟ์สด นอกจากอีคนไม่กล้าเข้ามาคอมเมนต์ ว่าถึงขั้นจะต้องแฉกันเลยเหรอ นะ อะไรประมาณนี้ อีแจ๊ะบอกว่า หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่หนูได้ไว้ใจเขามากเกินไป ที่เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ฟัง อันนี้หนูไม่โทษใครค่ะ หนูต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ พูดได้แค่นี้ครับ พูดได้คำว่าขอโทษแค่นี้เหรอ มึงขอโทษ มึงขอโทษไอ้จอร์จยัง แต่มึงกลับขอโทษ เอฟ ซี แม่แม่มึงที่แม่แม่มึงไปด่าไอ้จอร์จอย่างเงี้ยเหรอ ฮะ แม่แม่มึงแต่ละคนไม่พอใจจอร์จมึงไม่ขอโทษแม่แม่พวกมึงไม่พอใจทำไมมึงไม่ขอโทษจอร์จอ่ะ คนอย่างจอร์จไม่มีเหตุผลพอ คนอย่างผู้ช่วยจอร์จไม่มีเหตุผลพอทำไมมึงไม่ขอโทษทำไมมึงรู้จักไม่รู้จักขอโทษเขาบ้าง คนเราผิดมันก็ว่าไปตามผิด มึงไปนินทามันหลังบ้าน แล้ววันนี้แทนที่มึงจะขอโทษจอร์จแต่มึงกลับมาขอโทษ เอฟ ซี อีกคนไม่กล้า คนอย่างมึงมันเนรคุณอีแจ๊ะ คนอย่างมึงทำอะไรก็ไม่ขึ้นมึงเชื่อกูไหมแจ๊ะนะกูจะบอกไว้ให้นะ คนอย่างมึงมันเนรคุณ คนอย่างมึงทำอะไรไม่ขึ้นหรอก ออกมาขอโทษสร้างภาพ ออกมาเสแสร้งแสดงละคร คือพยายามทำตัวเป็นนางเอก ตอนนี้ครับทำตัวเป็นนางเอกครับ นะ ว่าไม่เป็นไรค่ะ ผิดที่เราไว้ใจเขาเอง ผิดที่เราไว้ใจเขาเอง ที่เราไปเล่าเรื่องทุกอย่างให้เขาฟังหมด คือผิดตั้งแต่มึงไปนินทามาแล้ว มึงเป็นเพื่อนกันมึงไปนินทาทำไม ก็มันไม่พอใจมึงที่มึงจะไปร้องเรียนที่ไอ้ไหลพึ่ง ซึ่งมันเป็นที่ของในเครือญาติของมันมันขอมึงแล้ว แต่มึงกลับส่งข้อมูลให้คนอื่นเล่น ที่ของไอ้ไหลสุดท้ายเป็นไง บานปลายไหมล่ะ มึงโดนคนเดียว มึงแทนที่มึงจะรับคนเดียว แต่มึงกลับไปลากไอ้ไหลน้องชายเพื่อจะแก้แค้นสุดท้ายใครรับกรรมครับ เขาครอบครัวผู้ ครอบครัวผู้ช่วยจอร์จไหมครับที่รับกรรม ผมถามหน่อย นิทานครับนิทานครับ เออเพราะฉะนั้นวันนี้ มันเคยอ้อนวอนมึงมันเคยขอร้องมึง แต่สิ่งที่มึงจะทำกันมันวันนี้สิ ไปนินทามันไปว่ามัน แล้วจะไปเล่นครอบครัวมันนี่เหรอ เป็นผมผมก็ไม่ยอมนะสิครับเป็นผมผมก็ไม่ยอม ใครจะไปยอมครับ เอฟ ซี ถูกต้องไหมครับ วันนี้มึงออกมาขอโทษมึงแสดง คนอย่างมึงมาแสดงคนอย่างมึงมันตอแหล นะ ผมบอกไว้เลยว่าคนอย่างมึงมันตอแหลไอ้แจ๊ะ ในนิทานเรื่องนี้นะ คนอย่างมึงเนี่ยดัดจริตเก่ง นะมึงอะสมควรที่จะรับตุ๊กตายางนะ ตุ๊กตาทองไม่ให้ครับให้แค่ตุ๊กตายางพอ เพราะคนอย่างมึงมันตอแหล คนอย่างมึงมันพังเพราะอีบานส่งข้อมูลให้อีบาน มา ส่งข้อมูลให้อีบาน เล่น นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิครับ มึงการที่มึงออกมานั่งขอโทษเนี่ย คนที่มึงควรสมควรจะขอโทษคืออีจอร์จ แต่คนอย่างนี้ขอโทษใครไม่เป็น นับภาษาอะไรจอร์จมึงทำใจเหอะ ขนาดพ่อแม่มันยังไม่ขอโทษเลยแต่กลับมาขอโทษ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเห็นปะเห็นยัง พวกคุณเห็นหรือยัง ผมถามว่าพวกคุณเห็นหรือยัง พ่อแม่มันมันไม่เคยขอโทษเลย เป็นนับภาษาอะไร ผมถามหน่อย จริงไหมครับทุกท่าน อืม เพราะฉะนั้นพี่ครับไม่ต้องเอะใจครับไม่ต้องเอะใจ ไม่ต้องอะไรเยอะมากมายคนเรานะครับ ครอบครัวมันยังไม่เอาเลย จริงไหมจอร์จจอร์จต้องทำใจ นะ ตอนนี้ก็มีผู้ใหญ่ผมมาสงสารผู้ใหญ่ใจดีนะ หลายๆคนที่โดนมันกระทำเนี่ย เชื่อป่าวว่า เขาดีกับมันมากเลยนะอย่างผมอย่างสาวผมแดงเนี่ยเขาเปย์ให้มันทุกอย่างเลยนะ ผมเข้าใจเขานะตอนเนี้ยผมเข้าใจเขาแล้ว ว่าสิ่งที่เขาโดนคืออะไรแล้วผมเข้าใจแล้วว่าทำไมปรากฏถึงถอย ผมเข้าใจแหละ เพราะอีนี่นะครับนะ อย่างที่ใหม่ชลวันโพสต์นะครับว่า ใครที่ดูดจนหมดดูดจนหมดเลือดหมดเนื้อแล้วมันก็จะไปหาคนหา หาคนอื่นต่อ ดูดเงินเขาหมดแล้วอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ นะครับมันก็จะไปหารายใหม่ต่อ รายใหม่อันนี้ก็คืออีคนที่ที่ชื่อว่าอีเมกาที่อยู่เยอรมัน อีเคียที่ตัวดี นะครับ เข้ามาก็ทำให้ให้ เข้ามาทำให้มิตรภาพของสาวผมแดง สาวผมขาวสาวผมดำ ตีตัวเอาห่างไป นะครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับผมสงสาร เอฟ ซี กลุ่มนั้นนะ เอฟ ซี คนไหนผมอ่ะจะยึดมั่นเสมอว่า เอฟ ซี คนไหนอ่ะ ที่เขาดีกับเราอ่ะ ที่เขาช่วยอุดหนุนเราอ่ะ เราควรที่จะเก็บรักษาเขาไว้ นะครับเราควรที่จะเก็บรักษาเขาเอาไว้ นะครับ เราไม่ควรที่จะไปเนรคุณเขา เอฟ ซี ทุกคนที่มาช่วยซื้อของเราคือคนที่มีพระคุณกับเรา เขารักเรา เขาสนับสนุนเรา เราควรที่จะให้เกียรติเขาให้ค่าเขา นะครับไม่ใช่ไปนินทาเขาอยู่กับผู้ใหญ่คนนี้ไปนินทาคนนั้น อยู่กับผู้ใหญ่คนนั้นไปนินทาคนนี้ อะไรประมาณนี้ ซึ่ง ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านอย่างผมเนี่ย เอฟ ซี พอตอหลายคนหรือก็ เอฟ ซี ผมหลายคนเนี่ยก็ ก็สนับสนุนผมเพราะว่าเขาคือคนที่มีพระคุณเขาคิดที่เขาจะช่วยเหลือเราในเมื่อเขาช่วยเหลือเรา เราก็ตอบแทนเขาด้วยการที่ไม่ต้องไปด่าเขา เพราะคนเหล่านั้นคือคนที่มีพระคุณกับเรา นะครับ คนเรา เอฟ ซี ฟังนะครับ คนเราถ้าเนรคุณคนนะครับ ถ้ามาเนรคุณคนนะ มันทำมาหากินไม่ขึ้นนะ เอฟ ซี จำไว้นะครับ คุณอาจจะไม่เชื่อคำนี้แต่คำนี้มันใช้ได้ผล อย่าไปเนรคุณคนที่เขาเคยช่วยเหลือเรา เพราะคนที่เขาช่วยเหลือเราเขารักเรา เขาอยากให้เราได้ดี เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้น <coughs> คนที่เนรคุณคนนะครับ ไม่มีวันเจริญจำคำผมไว้ แล้ววันนี้อีกไม่นานครับ อีแจ๊ะเนี่ยนะครับ อีดำแจ๊ะเนี่ย มันจะมีจุดจบแบบไม่สวย จำคำผมไว้นะครับ จำคำผมไว้ คนที่มาเนรคุณพ่อแม่เนรคุณพี่น้องเนรคุณผู้ใหญ่ใจดี คนกลุ่มนี้คนเหล่านี้จะไม่มีวันเจริญจำคำผมไว้นะครับทุกท่าน สวัสดีครับ